นางสาวปิยลักษณ์ นวลแสง ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลสตูล วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกนาฏศิลป์ วิชาโทภาษาไทย จากสถาบันวิทยาลัยครูยะลา ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระดับปริญญาบัตรครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา จากสถาบันวิทยาลัยครูยะลา ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เริ่มทำงานครั้งแรก ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งครู ระดับสอง ณ โรงเรียนบ้านป่าไส อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านอุเปาะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับสาม โรงเรียนอนุบาลสตูล รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน รางวัลหนึ่งแสนครูดี จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น